ไม่ได้ค่ะ
ทำไมอ่ะ
โอ้ยเธอ
รัก
ไอ้นี่ไม่ยอมแก้กันแน่นะอยู่นะ
แล้วถ้าพ่อตีจริงอ่ะ
ฮะ นะเอก
พี่ถ้าพ่อตีจริงอ่ะ ฮะได้ไหม
อืม
ถ้าพ่อตีจริงได้ไหม
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ได้ได้
เอาตีนะ
ค่ะ
ทำไมอ่ะ
อ่าขอ โทษทีเดี๋ยวเอาไปเป็นห้องเลย
เอาไปปล่อยไหนนะ
เป็นห้อง
เอาปล่อยห้องไม่ปล่อยวัดแล้วเหรอ
ไม่
ทำไมอ่ะกลัวเจ้าเหรอ
ค่ะ
กลัวเจ้าดุใช่ไหม กลัวทำไมอ่ะเจ้ารักลูกจะตาย
พี่รักกับเจ้าอ่ะ
แล้วพี่หยอกพี่ก็หยอกพ่อใช่ไหม พี่หยอกพ่อไหม หยอกพ่อไหม พี่หยอกพ่อไหม
แหลกคิว
พี่หยอกพ่อไหม ทำไมอะ ทำไมอะ พี่กันนี่สวยไหม
มันมุ่นได้ด้วยว่ะ
พี่กันสวยไหม พี่กันสวยไหมพ่อถาม ว่าสวยไหม
ไม่สวย
ไม่สวย เหมือนหมาเลยใช่ไหม ลองเอาเสียงหมาร้องยังไงขอให้พี่กันเป็นหมา
น้องบอก
ขอให้พี่กันเป็นงัว ขอให้พี่กันเป็นเป็ด
สองคนนี้เป็นอะไร
ขอให้พี่กันเป็นหมู ขอให้พี่กันเป็นไก่
โกหก
ไก่ร้องไหน
ดาวงอนกัน
งัวร้องไง เฮ้ยใช่เหรอ
จะไปอาบน้ำ